Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
อ่ะ
ยัง
เห็นละ เพื่อนๆกำลังจะ
ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปลงสระบัวกัน มามามา
<laughs>
ใครอยากกินฝักบัวตามมาเลย
ดอกบัวอร่อยอร่อยเจ้าของไม่อยู่
แอว
หนู
ขโมยใช่ไหม
ขโมย
ขโมยบัวเขาใช่ไหม
เจ้าของบัวไม่อยู่คุณหนูขโมยบัว
นี่ช่องทางลง ช่องทางลง
นั่นแหละ
เราจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่เราเปียกเปื้อนอาบน้ำอีกรอบนะ
ได้ได้
ขึ้นได้อยู่แล้วไม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอารถไถมาลาก
ดอกข้างหน้าตัวเองน่าจะแก่ดูแล้วมันใหญ่ๆ
มาค่ะกินบัว ไหนตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ดอกข้างหน้าเนี่ยนะ
ดู จับฝักหงายดูด้วย
เออนั่นน่ะ
ตรงเนี้ยเหรอ
เออ
ดูว่าเต่งหรือเปล่าเม็ด
เต่งยังอ่ะ
เออ
เต่งปะก็ดูที่ว่ามันลืมตาเปล่า
มาให้เราตัดขึ้นมาให้เราชิมดูเดี๋ยวเราจะบอกโยนมา
<laughs>
โยนมาเลยวีดโยนมา วีด วิ
เก่งนะเนี่ย
สุดยอดสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมมาก
<laughs>
โอ้เราร้อนแล้วเนี่ยแขนค่ะ
โห
โอ้เอาแค่นี้พอแล้วมั้ง
ข้างหน้าตัวเองก็มีน่ะ
เฮ้ยพ่ออะไรเนี่ยตัวเองเดิน
ข้างหน้าตัวเองก็มีนั่นน่ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวเอาแค่นี้พอละ
นั่นน่ะได้
ข้างหน้าอีก 2-3 ฝักน่าจะได้นะ
แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวพี่นิดมาเอา นี่ แก่ป่ะเนี่ย
ข้างหน้าน่ะดูที่
นั่นแหละแก่แล้วแก่แล้ว
ตัวเองดูตรงกลม
หน้าไม่เขียวๆก็แก่แล้ว
ดูตามันน่ะ
แก่ยังอันนั้นแก่ยัง
พอกินได้กำลังหวาน
ตัวเองดูตามันที่
ได้อยู่
หันมาดูว่ามันปนๆน่ะอันนู้นน่ะข้างหน้าตัวเองอันใหญ่ๆอ่ะน่าจะได้
เออนั่นแหละก้มๆอ่ะ
นี่เหรอ
ที่มันก้มหน้าไม่ค่อยมองเงยขึ้นปะ
เออนั่นแหละ
อ่ะ รับ
ว้าว จะรับสองดอกทีเดียวไม่ได้
นี่ก็ไม่ใช่นักบาสนะคะถ้านักบาสถ้าจะรับแม่นกว่านี้
ว้าวได้แล้วค่ะ
<laughs>
ใครจะกินมา
ใครจะกินบัว
คุณกิติยาคุณกิติยามาเร็ว
อันนี้
พุทธิยาชอบกินบัวมา
ลงทุนลงเลยเนี่ยเจ้าของมันรู้แล้วแย่เลยเนี่ยลุยของเขาอะ
<laughs>
รีบลงรีบขึ้นเดี๋ยวเจ้าของเข้ามา
พอเอาเราดูหลอกที่หลอกก่อน
เนี่ย
ดอกเนี้ยสองดอกครั้งเนี้ย
อันเนี้ย 2-3 ดอกน่าจะแก่
ไม่เอาไม่เอาไกล
เอาไม่ไกลลงไปแล้ว
ลงไปแล้วจะไปไกลอะไรละเพื่อนเอ้ย
ว่า ย่า
นี่ตัวเองนี่
เนี่ยพอละ
หนึ่งสองดอกใหญ่ๆเนี่ย มาโยนมาโยนมา วิววิว
อันโน้นอีกเนาะ
เยี่ยมมาก
ตัวเองอีก 2-3 อันเนี่ยตัวเองตัดด
เอา
อกสวยๆไปใส่ไหว้พระมั่งเดได้ลงไปแล้วอะ
ดอกสวยตรงไหนวะ
ดอกบานๆน่ะเอียด
เนี่ยดอกตุมๆดอกบานกำลังแย้มบาน
เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่เล็กไป
อยากให้ถ่ายอยากให้ก้มถ่ายรูปกับดอกบัวจังเลยวะ
มันไกลอ่ะ
อยากให้ก็
ดอกนู้นน่ะ
ดอกไหน
ดอกนู้นน่ะสวยอะนั่น
เอามาแล้วเจ้าของมาแล้ว อ๋อใครรักบัวใครรักบัว
<laughs> เจ้าของมาแล้วเจ้าของมา
เจ้าของมาแล้วเร็ว
<laughs>
ไปไม่ไหวแล้วได้แค่นี้แหละ อ่ะไปไหว้พระได้หนึ่งดอก
อ่ะถ่ายรูปไหมจะถ่ายรูปไหมจะซูมให้
เออ
เดี๋ยวไปถ่ายตรงที่ดอกสวยๆ
ดอกบัว เออ
เดี๋ยวตัดสามดอกบัวสามดอกพอนะ
อ่ะ
เนี่ยมาใกล้แล้วก็ตัดซะสองดอกน่ะแก่
เออ
ไหน
แล้วน่ะ
เนี่ยสองสามฝักเนี่ยแก่แล้วเนี่ย
เฮ้ยตรงที่ดอกใหญ่ๆนะ
ดอกใหญ่ๆอะ
ไม่ใช่ล้มนะเว้ย ดอกแก่ไหนเนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละ แต่ก็ดอกได้ดอกนะ
แล้วเรา เนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
เออนั่นแหละ เออ
อัน
นั่นแหละ
ดอกนะ
นี้แก่อันนี้ไม่แก่
ดอกนี้ดอกนี้
ดอกนี้เออนี่แก่ว่ะ อันนี้แก่อันนี้แก่อันนี้ได้เลย เออ พอยัง พอแล้ว เดี๋ยวเด็ดดอก
พอพอ
พอเหรอมันจะอิ่มเหรอ
พอแล้ว
มันหวานก็เด็ดมาเยอะๆตรงไหนมั่ง
โอ้เราที่จะไม่ไหว เฮ้ยดอกนั้นก็โอเคไหมเนี่ย
<laughs> เอออันเนี้ยกำลังแย้มนะสวยจัง
เออ ตอนนี้ก็น่าจะแก่แล้ว
แต่ว่าที่ว่าแก่ๆทางนู้นน่าจะมีอ่ะ
พอแล้วนะ โอเค
เดี๋ยวนะ
ว่าทำไมหอมล่ะ
อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วนะตอนนี้ โอเค
เหนื่อยมากๆเลยเพื่อนๆ ไปเอาดอกบัวไปทำบุญกัน
<laughs> อยากให้ล้มหัวขมำตรงนั้นจะได้ถ่าย
เข้า
เย้สำเร็จสำเร็จ
เย
ลงสระบัวเลยค่ะ
้เราก็ได้กินฝักบัวเย้ มีความสุขจังเลย
ไปเดินถอย
เรา เขาก็อยากเข้ากล้องกับตัวเองบ้างอ่ะ เขาก็อยากเข้ากล้องกับตัวเองบ้างเนี่ย ไปอย่างนี้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้อ่ะ
ตัวเองถือดอกบัวตัวเองถือดอก
โอเคค่ะสองสาว ที่บ้านสวนเลยค่ะ <laughs> อะไรล่ะเดินเฉยๆโอ้ปิดหน้าปิดตาด้วยดอกบัวอยากถ่ายแต่เขาปิดนะคะ โหร้อนมาก
ร้อนมากเนี่ย
อันนี้เลยค่ะ
เฮ้ยสวยมากเลยเนาะใบบัวเนาะ
โอ้อยากถ่ายอีเกาะเนี้ยเนี่ยในเกาะเนี้ยเกาะเนี้ยน่าไปอยู่ยืนตรงกลางนั่นน่ะ
ใบบัวสวยมาก เฮ้ยเราว่ามันจะลึกไหมตรงเนี้ย
โหอย่างสวยเลย
ตรงนี้มันจะลึกไหม
มะละกอหาตลาดมะละกอเร็ว
เนี่ยตัวเอง ทำไมไม่ลงไปถ่ายดอกสีม่วงมั่งมันสวยมากเลย
โอ้ยฉันจะไหม้แล้วเนี่ย
โอ้โหมันปิดมิดขนาดนั้นจะไปไหม้อะไร
นั่นดอกไม้น่ะสวยเห็นไหมน่ะ นั่นดอกไม้นะกำลังสวยเลย
สวยเนาะ
ไปดิถ่ายที่ละ
ใบสวยมากเลยเนี่ย
ฮะ
ถ่ายลงไปในน้ำนะใบสวย
เออ
ใบ
นี่ดูดอกไม้นี่โอ้โห
นี่
ไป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 
ไปดอกสีม่วงอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ค่ะวิธีพับค่ะวิธีพับให้สวย
หันมังนี้ศิลปับอ่ะ
กล้องก็หันมาตีเขาจะให้เขาหันไปยังไงล่ะ มือกล้องอ่ะ
หันตัวเองก็เอียงหน่อยสิคะ
อ่ะ วิธีพับ
เอียงมาทางนี้หน่อยสิคะ
บัว
อย่างเงี้ยเหรอ
เอียงค่ะโอเค
ไหว้พระ
เอาไม่เห็นเลยอะมืดไปทางโน้น
อ่ะทางนี้
มันมืดจัง
มือกล้องก็มาถ่ายที่ละ มา
ถ่ายเสร็จหันไปโน้นหันตัวเองก็เดิน ทางนี้ก็หันมานี่
จำยังจำยัง
เออแจม มาที่เอียด มาดู แม่อ่ะเออทำเป็นดอกกุหลาบเลยอ่ะ ตัวเองจับ
โอ้โห
วิธีทำ ดอกไม้ ดอกบัวนะคะสวยงามค่ะ ฝีมือฝีมือ สวยสวย
ไม่ลงค่ะ
ฝีมือสวยๆหันมาเต้มาดู ทางนี้สิเออ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
You'll be alright.